สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องลองทำนะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้รู้จักกับ AwayCovid-19 นะครับ หรือ Away COVID-19 นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน หรือเป็นเพื่อนไลน์นะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยในการ บอกเรานะครับ ในเรื่องของเส้นทางในการปักหมุดนะครับ ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ย สถานการณ์อย่างนี้นะครับ เราไม่รู้ว่า ข้างนอกเนี่ย ตรงไหนคือพื้นที่เสี่ยง แล้ว 14 วันเนี่ย เราก็ไม่สามารถจำได้หมดหรอกว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ ตัว Away COVID เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยให้เราในการปักหมุดนะครับ ปักหมุดแล้วก็ให้เราสามารถ นะครับตรวจสอบนะครับ ได้ว่าเรา เดินทางไปที่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแค่2ตัวนะครับ ที่ต้องใช้จริงๆหลักๆนะครับสำหรับตัว Away COVID เนี่ย ก็จะมีนะครับตัวหนึ่งก็คือตัวที่ใช้ในการเตือนก่อนเข้าใกล้พื้นที่ที่มีเคสนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการบันทึกนะครับการตรวจสอบนะครับ ตัวเนี้ยข้อดีคือเราไปไหนเราปักหมุดนะครับ ไปไหนปุ๊บเราปักหมุด เราจอดรถที่ไหนเราปักหมุดปักหมุดได้ทุกที่นะครับที่เราไปนะครับ แล้วเขาจะ บันทึกไว้ในส่วนของตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวบันทึกข้อมูลว่า เราเดินทางไปที่ไหนบ้าง เวลาเท่าไหร่นะครับ มันบอกกระทั่งวินาที แล้วก็พิกัดที่เราไปนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ เชิญเลยครับ โควิดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับในช่องทาง LINE หรือว่าใน แอปพลิเคชัน LINE นะครับ เราก็ พิมพ์เข้าไปที่ตรงค้นหานะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า away นะครับ อย่างของผมจะขึ้นมาเลยว่าผมเป็นเพื่อนเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกไปที่ away covid นะครับ เขาจะเข้ามาหน้า บางคนจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ จะมีข้อมูลให้ดูเยอะแยะนะครับ เราไม่ต้องสนใจครับ อันนี้เราข้ามไปเลยนะครับ เราไปดูที่ช่องแชทนะครับ ช่องแชท ครับเขาก็จะมีตรงเมนูครับขึ้นมาอย่างนี้ครับ ประมาณ 5 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือ เตือนก่อนเข้าพื้นที่นะครับ ที่มีเคสนะครับ แล้วก็ตัวบันทึกการตรวจสอบนะครับ อันนี้จะเป็นตัวบอกว่า Timeline เรา 14 วันที่ผ่านมาเราไปไหนมาบ้างนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้ตัว เช็คพิกัดหรือปักหมุดนะครับ ว่าเราไปไหนบ้างนะครับ สมมติว่า เราออกนอกพื้นที่ครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่วิไลนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Away COVID นะครับ ก็จะมีข้อความบอกนะครับ ทั้งห่างจุดเสี่ยงพื้นที่ควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับ ตัวทิปเขาจะบอกว่าหมุดจะค่อยๆจางหายไปนะครับ หลังจากครบระยะเวลา 14 วันนะครับ เราก็จะมาปักหมุดนะครับ ผมก็จะปักหมุดตรงตำแหน่งปัจจุบันนะครับ มันจะมีข้อความปักหมุดนะครับ ปักหมุดเข้าไปนะครับ นี่ครับเขาจะปักมาที่หมุดนะครับ เส้นสีฟ้าของผมที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ยก็คือผมไปไหนผมปักหมุดไว้ตลอดนะครับ มันก็เลยดูเป็นเยอะๆนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับดูตำแหน่งนะครับเราก็ออกนะครับปักหมุดเสร็จแล้วก็ออกได้เลยนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวกากบาทนะครับ ที่มุมขวาด้านบนนะครับ แล้วก็มาเช็คนะครับ ตรงที่เราปักหมุดนะครับ ตรง ปุ่มที่บอกว่าบันทึกสแลชตรวจสอบนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับเขาก็จะมีข้อมูลให้นะครับเนี่ยครับอย่างตอนนี้นะครับ บอกว่าคุณไม่มีประวัติเข้าพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็จะมี เส้นทางที่เราไปทั้งหมดให้นะครับ ว่าเราไปไหนมาบ้างตลอดระยะเวลา 14 วันที่เราปักหมุดไปนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ผมก็ จะมีนะครับข้อมูลไว้นะครับ ว่าผมไปไหนมาบ้างนะครับ อยากดูว่า เราไปไหนมานะครับเราก็คลิกเข้าไปที่ตรงจุดที่เราอยากจะรู้นะครับ สมมติว่าผมดูตอนประมาณ5 ทุ่มเมื่อวานนะครับ ผมไปไหนผมก็คลิกนะครับ เมื่อ5 ทุ่มเมื่อวานนี้ผมไปโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมานะครับ เนี่ยครับง่ายๆครับผม แล้วก็เอาไว้สำหรับใช้ในการรายงานประจำวันว่าวันนี้เราไปแวะที่ไหนมาบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของ เจ้า Away COVID-19 เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะสามารถรายงานไทม์ไลน์เราได้นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการใช้ในช่วงสถานการณ์ โควิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครติดบ้าง แล้วก็ที่ที่เราไปมีคนติดเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับในการเช็ค Timeline พวกเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วคราวหน้านะครับมีอะไรดีๆ จะมาแนะนำหรือมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็ไว้ติดตามกันครับผม แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ